อะๆเท่านั้นเองนะคะ เช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยเนาะมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สำหรับสตอรี่ถ้าเคยใส่เสียงคลิปไหนเอาไว้เนี่ยไปเช็คได้นะคะ เข้าไปเช็คแล้วก็เข้าไปดูคลิปว่าคลิปไหนมีเสียงลิขสิทธิ์บางอันก็อาจจะขึ้นอยู่ตรงหน้าเพลงนะคะหน้าดนตรี ที่มีตัวโน้ตสีดำเนี่ยอย่าเอามาใส่ในคลิปเรานะคะ เออเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสุว่าเห็นผลละ ขอให้ส่งให้สม่ำเสมอเท่านั้นเอง หางานมาส่งให้สม่ำเสมอทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงอะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสุว่าเห็นผลละช่องเนี่ยจะโดนเปิดค่าการมองเห็นละและระบบเนี่ยจะนำส่ง ผลงานของเราให้เพื่อนๆได้ชมกัน ลองทำดูนะคะ ลองทำสดหาเวลาคุณไม่ต้องมาหาเพื่อนติดตาม ห้าพัน คน แค่พันคนคุณก็ผ่านแล้วนะ เออ ดีไหมล่ะ ดี เราแค่ส่งงานอ๋อให้เยอะๆไม่ค่อยติดลิขสิทธิ์เท่าไหร่นะคะ แต่ต้องเลือกด้วยนะ อืม ต้องเลือก สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะ ทักทายทุกท่านทุกบ้านเช้านี้นะคะ บรรยากาศเช้านี้ก็ยังดีเหมือนเดิม วันนี้ตื่นสายนิดนึง แล้วก็ต้องเข้าไป เอ่อไปทำให้มันเป็นเสียงต้นฉบับเราอะซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ มันค่อนข้างจะซับซ้อนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยสูแนะนำว่าสะสมผลงานคลิปเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นผลดี เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย การเป็นครีเอเตอร์ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือที่เราจะได้นั่นก็คือการสร้างรายได้ให้ทำเป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับเสียงเราจะดีกว่านะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านการสร้างรายได้ได้ง่ายด้วย นะคะ การทำคลิปที่ไม่ใส่เสียงเพื่อที่จะได้มีลงตามกำหนดระยะเวลาเนาะภาพนิ่งข้อความบ้างนะคะ สลับกันไปอยากเปิดค่าการมองเห็นทำแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทำแค่นี้นิดนึงเนี่ยสูว่าเห็นผลละช่องเนี่ยจะโดนเปิดค่าการมองเห็นละและระบบเนี่ยจะนำส่ง ผลงานของเราให้เพื่อนๆได้ชมกัน ลองทำดูนะคะ ลองทำเพลินๆเนาะ อย่าเชียวนะคะ อย่าได้ใส่เชียวถ้ายังไม่ผ่านการสร้างรายได้ทำคลิปให้ขาวสะอาดนะคะ เสียงที่เป็นเสียงกระแส ที่มีลิขสิทธิ์นะ เสียงที่มีลิขสิทธิ์ก็คือ เสียงที่มีตัวโน้ตสีดำนะคะที่ขึ้น ที่ขึ้นอยู่ท้ายเพลงนะคะ จะมีโน้ตสีดำนอนเยอะๆ เดี๋ยวก็ผ่านการสร้างรายได้ แล้วคิดดูนะเขาส่งมาให้แค่อย่างเดียวอะสร้างรายได้จากเนื้อหา คุณได้ทั้งสามอย่าง คุณไม่ต้องมาไลฟ์ยังไม่ต้องเอ่อถ้ามียอดวิวน้อยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรขอแค่ขยันส่งงาน สำหรับสตอรี่ถ้าเคยใส่เสียงคลิปไหนเอาไว้เนี่ยไปเช็คได้นะคะ เข้าไปเช็คแล้วก็เข้าไปดูคลิปว่าคลิปไหนมีเสียงลิขสิทธิ์สะสมผลงานคลิปเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นผลดี เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย การเป็นครีเอเตอร์ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือที่เราจะได้นั่นก็คือการสร้างรายได้มีสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่ต้องการเปิดค่าการมองเห็นสุก็จะพูดอยู่ประจำเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะ ของเราเอง แต่พอนานไปเนี่ยก็ติดลำโพงขาวลำโพงแดงได้นะคะ ซึ่งสูนี่แหละเจอมาเองกับกับบ้านตัวเองนี่แหละ มาตอนนี้นะคะดูแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอด้วยนะ อืม สำคัญคือการที่เราหาคลิปมาลงนี่แหละ เราต้องพยายามสต็อกคลิปเอาไว้นะคะ ของเราเอง แต่พอนานไปเนี่ยก็ติดลำโพงขาวลำโพงแดงได้นะคะ ซึ่งสูตรนี่แหละเจอมาเองกับกับบ้านตัวเองนี่แหละ มาตอนนี้นะคะเพื่อนหลายบ้านไปหลงกับระบบเนาะระบบก็ทำคลิปเสร็จระบบตัดเสียงใส่ให้โอ้โหเสียงก็เพราะมาก อยากใส่ใช่ไหมคะ ชมคลิปแล้วก็จะได้เยอะเท่านั้นเอง นะคะ เช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยเนาะมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ จากคลังสตอรี่ ถ้าคลิปไหนที่เราเคยใส่เสียงเพลงนะคะ เอาไว้เนี่ย มีสิ่งที่ดีนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่ต้องการเปิดค่าการมองเห็นสุก็จะพูดอยู่ประจำเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะ ดูแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอด้วยนะ อืม สำคัญคือการที่เราหาคลิปมาลงนี่แหละ เราต้องพยายามสต็อกคลิปเอาไว้นะคะมีสิ่งที่ดีนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่ต้องการเปิดค่าการมองเห็นสุก็จะพูดอยู่ประจำเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสุว่าเห็นผลละ ขอให้ส่งให้สม่ำเสมอเท่านั้นเอง หางานมาส่งให้สม่ำเสมอทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงอะ อาทิตย์แล้วก็ต้องเข้าไป เอ่อไปทำให้มันเป็นเสียงต้นฉบับเราอะซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ มันค่อนข้างจะซับซ้อนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยสูแนะนำว่าน้อยๆอยู่ ยอดวิวน้อยๆอย่างเงี้ย ทุกคนขยันลงคลิปไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจว่ายอดวิวยอดไลค์จะขนาดไหน ส่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งฉบับก็จริง แต่ในอนาคตถ้าเสียงอันเนี้ยเขามีการใช้อย่างแพร่หลาย ระบบก็จะเอาเข้าไปเป็นเสียงที่มีลิขสิทธิ์เช่นกันนะว่าให้ขยันหมั่นลงคลิปนะคะ ให้ขยันหมั่นโพสต์นะคะ การที่เราลงคลิปเยอะๆเนี่ยเป็นผลดีกับช่องเรามาก จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นขึ้นท้ายเสียงว่าเป็นต้นสะสมผลงานคลิปเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นผลดี เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย การเป็นครีเอเตอร์ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือที่เราจะได้นั่นก็คือการสร้างรายได้มีสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่ต้องการเปิดค่าการมองเห็นสุก็จะพูดอยู่ประจำเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะ เยอะเท่านั้นเอง นะคะ เช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยเนาะมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ จากเนื้อหา ซึ่ง ได้การตั้งค่าครั้งเดียว แต่ได้สามอย่าง ได้ทั้ง stream ได้ทั้ง reel ได้ทั้งโบนัสเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มีลงตามกำหนดระยะเวลาเนาะ ภาพนิ่งข้อความบ้างนะคะ สลับกันไป อยากเปิดค่าการมองเห็นทำแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทำแค่นี้จริงดู แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอด้วยนะ อืม สำคัญคือการที่เราหาคลิปมาลงนี่แหละ เราต้องพยายามสต็อกคลิปเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้มีลงตามกำหนดระยะเวลาเนาะภาพนิ่งข้อความบ้างนะคะสลับกันไปอยากเปิดค่าการมองเห็นทำแค่นี้จริงๆค่ะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทำแค่นี้ที่มีลิขสิทธิ์นะเสียงที่มีลิขสิทธิ์ก็คือ เสียงที่มีตัวโน้ตสีดำนะคะที่ขึ้น ที่ขึ้นอยู่ท้ายเพลงนะคะจะมีโน้ตสีดำเนาะให้ทำเป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับเสียงเราจะดีกว่านะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านการสร้างรายได้ได้ง่ายด้วย นะคะการทำคลิปที่ไม่ใส่เสียงมีสิ่งดีๆนะคะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะที่ต้องการเปิดค่าการมองเห็นสุก็จะพูดอยู่ประจำเน้นย้ำอยู่ประจำเลยนะคะพอถึงวันนั้นเนี่ย ก็จะเป็นที่มาของการติดลำโพงขาวลำโพงแดงทั้งๆที่ตอนเราใช้เนี่ยมันเป็นเสียงต้นฉบับนะคะเป็นเสียงต้นฉบับสะสมผลงานคลิปเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นผลดีเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย การเป็นครีเอเตอร์ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือที่เราจะได้นั่นก็คือการสร้างรายได้ไปลบออกเลยนะคะถ้าอยากผ่านการสร้างรายได้เนาะเช็คเสียงลิขสิทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็ทำคลิปให้ขาวสะอาดสำหรับมือใหม่นะ สะสมผลงานนิดนึงเนี่ยสูว่าเห็นผลละช่องเนี่ยจะโดนเปิดค่าการมองเห็นละและระบบเนี่ยจะนำส่ง ผลงานของเราให้เพื่อนๆได้ชมกันลองทำดูนะคะลองทำผิดก็ให้ลบออกไปเลยนะคะ แม้ว่าจะไม่มีการแจ้งเตือนลำโพงขาวแดงนะคะในสตอรี่จะไม่มีการแจ้งแต่ถ้าเราเข้าไปเช็คหลังบ้านแล้วนะคะหลังบ้านนิดนึงเนี่ยสูว่าเห็นผลละช่องเนี่ยจะโดนเปิดค่าการมองเห็นละและระบบเนี่ยจะนำส่ง ผลงานของเราให้เพื่อนๆได้ชมกันลองทำดูนะคะลองทำให้เยอะที่สุด เราก็จะได้เครื่องมือไวด้วยนะคะทำคลิปอย่าใส่เสียงจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นขึ้นท้ายเสียงว่าเป็นต้นยังไม่ต้องเอ่อถ้ามียอดวิวน้อยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรขอแค่ขยันส่งงานเนาะบางอันก็อาจจะขึ้นอยู่ตรงหน้าเพลงนะคะหน้าดนตรี ที่มีตัวโน้ตสีดำเนี่ยอย่าเอามาใส่ในคลิปเรานะคะ เออเพื่อนจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นขึ้นท้ายเสียงว่าเป็นต้น สำหรับสตอรี่ถ้าเคยใส่เสียงคลิปไหนเอาไว้เนี่ยไปเช็คได้นะคะเข้าไปเช็คแล้วก็เข้าไปดูคลิปว่าคลิปไหนมีเสียงลิขสิทธิ์บางอันก็อาจจะขึ้นอยู่ตรงหน้าเพลงนะคะหน้าดนตรี ที่มีตัวโน้ตสีดำเนี่ยอย่าเอามาใส่ในคลิปเรานะคะ เออเพื่อนเยอะเท่านั้นเองนะคะเช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยเนาะมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะจากคลังสตอรี่ถ้าคลิปไหนที่เราเคยใส่เสียงเพลงนะคะเอาไว้เนี่ย แล้วผู้ติดตามเนี่ยแค่ครบ หนึ่งพัน คนเองคุณก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาสร้างรายได้กับ Facebook แล้ว พยายามสะสมผลงานให้ได้มีลิขสิทธิ์นะเสียงที่มีลิขสิทธิ์ก็คือ เสียงที่มีตัวโน้ตสีดำนะคะที่ขึ้น ที่ขึ้นอยู่ท้ายเพลงนะคะจะมีโน้ตสีดำเนาะสดหาเวลาคุณไม่ต้องมาหาเพื่อนติดตาม ห้าพัน คนแค่พันคนคุณก็ผ่านแล้วนะเออดีไหมล่ะดีเราแค่ส่งงานอ๋อให้เยอะจริงๆเนาะ ยังไม่ต้องเอ่อยิ่งมือมือใหม่เนี่ย เรายังเป็นบ้านหลังก็เลย ไม่ค่อยใช้เสียงไม่ค่อยใช้เสียงเท่าไหร่แล้ว น้อยมาก หรือถ้าใช้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นดนตรีไทยซึ่งดนตรีไทยมันเยอะๆเดี๋ยวก็ผ่านการสร้างรายได้ แล้วคิดดูนะเขาส่งมาให้แค่อย่างเดียวอะสร้างรายได้จากเนื้อหา คุณได้ทั้งสามอย่างคุณไม่ต้องมาไลฟ์จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นขึ้นท้ายเสียงว่าเป็นต้นจริงๆเนาะ ยังไม่ต้องเอ่อยิ่งมือมือใหม่เนี่ย เรายังเป็นบ้านหลัง สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะทักทายทุกท่านทุกบ้านเช้านี้นะคะบรรยากาศเช้านี้ก็ยังดีเหมือนเดิมวันนี้ตื่นสายนิดนึง แล้วก็ต้องเข้าไป เอ่อไปทำให้มันเป็นเสียงต้นฉบับเราอะซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะมันค่อนข้างจะซับซ้อนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย